โอ้ยเกินไปมาก เก๋ไก๋-แน็กชาลีออกมาปาคลิปเสิร์ฟความหวานกันอย่างต่อเนื่อง บอกเลยคู่นี้น่ารักคูณร้อย เรียกได้ว่าหวานฉ่ำสุดๆหลังจากที่ออกมาประกาศความสัมพันธ์ว่าคบกันอย่างเป็นทางการ สำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิง อย่างยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐธิชา กับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีที่ฝ่ายชายได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ พร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับสถานะของทั้งคู่ ซึ่งแน็กได้เผยว่าถึงเราจะไม่ได้ตกลงสถานะ แต่สำหรับผมมันก็คือไม่โสดแล้วไม่มีใครขอใคร เพราะสำหรับผมมันเกินคำนั้นแล้ว รวมไปถึงเก๋ไก๋ ก็ได้ออกมาโพสต์ลงในบรอดแคสต์ทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าคบก็บอกคบค่ะ ว่าแต่ว่าเราคบกันวันไหนดีอะ 12 สิงหาคบกันวันแม่เลยไหมคะ ดูจำง่ายดี 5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  คู่รักนักดนตรีเก๋ไก๋แน็กเสิร์ฟความหวานแบบน่ารักคูณร้อย ล่าสุดแน็กก็ได้ออกมาโพสต์คลิปลงติ๊กต็อกเสิร์ฟความหวานฉ่ำแบบคูณร้อยซึ่งภายในคลิปเป็นคลิปที่ เก๋ไก๋ได้ร้องเพลงดังอย่าง Happy เย่ของศิลปินโอลิเวียโรดริโก ส่วนทางด้านแน็กคล้ายกับว่าเล่นเปียโนประกอบเพลงนี้ด้วยเช่นกัน พร้อมกับแคปชั่นว่าขโมยคลิปมาลงซึ่งนะ ตอนนี้ยอดวิวพุ่งขึ้นไปถึง 4 ล้านแล้ว ทำเอาทางด้านแฟนคลับต่างเขินระทวย แห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอาทิในที่สุด 4,000 กว่ารูปบวกคลิป ก็ได้ลงสักที เอ้ยน่ารักกกอชอบเก๋ไก๋ตอนนี้มากมายคือได้ยินแต่ลูกดูคลิปพี่เก๋ตอน 4-5 ขวบ ตอนนี้นา 12 แม่เพิ่งจะรักพี่เก๋จริงจัง เอ้ยคนหนึ่งเล่นดนตรีคนหนึ่งร้องเพลงช่างเข้ากันดี โออแมกอดมีเสน่ห์มาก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 ทั้งคู่เลยเวลาทำอะไรที่ตัวเองรักและอยู่กับคนที่รักอะไร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมณัฐิชาลีชั้นนนท์เสียงเพราะมากคู่รักนักร้องนักดนตรีเหมาะสมค่ะคู่นี้ลงตัว